เอาละฮะวันนี้นะครับเราจะไปผจญภัยในโลกไดโนเสาร์กันนะฮะกับ Tower Defense ในเวอร์ชันไดโนนะครับ ข้างหลังตัวซ้ายนี่เท่มาก แต่ยังไม่มาใช่ไหม Coming soon แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปลุยในโลกไดโนเสาร์กันนะฮะมาดูอุปกรณ์ไอเทมที่เขาติดตัวให้เรามาก่อน เริ่มต้นมาก็จะมีแค่อย่างเดียวนะคือเจ้าตัวนี้ เหมือนจะเป็นมนุษย์ยุคหินนะครับ ที่เราสามารถอัปเกรดได้จนถึงเครื่องปาหิน โดยใช้เงินในเกม อัปเกรดตามขั้นไปเรื่อยๆนะมันจะเพิ่มขึ้น เหมือนจะมีให้เปิดเป็นหีบสมบัติอยู่ตรงนี้ ก่อนเราจะเข้าไปลุยเราเปิดก่อนเลยดีไหมจะได้ไม่เสียเวลา อัตราการ drop มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ที่เหลือก็เป็นพวกปืน เป็นป้อมปืน เป็นหุ่นยนต์นะฮะ มีไดโนเสาร์ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเครื่องบิน ใช้ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เก้าร้อยห้าสิบ Robux นะฮะ ได้ หนึ่งพัน เหรียญ เปิดได้ สี่ กล่องใช่ไหม อันนี้เปิดได้ สอง กล่อง อ่ามาทีเดียวเลยมา สี่ กล่อง เปิดแล้ว เปิดแล้ว เฮ้ย เพื่อนอย่าบัง เพื่อนอย่าบัง อะไร อะไร เครื่องบิน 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 หุ่นยนต์ทหาร นักวิทยาศาสตร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันซ้ำก็เลยได้ เจ็ดสิบห้า เหรียญแทน ไม่คุ้มเลย ซ้ำแล้วให้เป็นเหรียญ ขาดทุนน่ะ เอ๊ะ Visit Center คืออะไร ดูสิ หมดแล้วฮะ นี่คือนักวิทยาศาสตร์นะฮะ เริ่มต้นมาจะเป็นอย่างนี้ ใช้อาวุธปืน damage ยี่สิบห้า เองอะ สูงสุด damage สองร้อย แล้วก็อันนี้เป็นทหารนะครับ damage เริ่มต้น แปดสิบ อัปเกรดเริ่มแรก สองหมื่น เลยเหรอ Visit Center เหมือนจะเป็นอาคารที่ให้เงินเราในเกม สามพัน สามพัน ต่ออะไรอะ sniper ราคามา เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ ซื้อได้เลย ผมเอามาแทนมนุษย์ถ้ำนะฮะ damage สามสิบ แต่มนุษย์ถ้ำ damage สิบสอง เอง มี easy มี medium มี hard นะฮะ เพื่อนเอา easy เลย <laughs> สัก medium หน่อยดีไหมล่ะ ตรงนู้นคือฐานเรา ตรงนี้คือด้านที่มันออกมา โอเค มีอยู่ หกพันห้าร้อย นะฮะ เริ่มต้น อ่า sniper มาก่อน ตรงนี้เลยแล้วกัน กลางๆ โอเค ปืนมา อ่ะ ผมสร้างอันนี้ Visit Center นะฮะ ตัวปั๊มเงิน เฮ้ย มันเริ่มจะมาแล้วนะเพื่อน มาหยิบปืนขึ้นมายิงสักหน่อยเหรอ อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดได้ สองพันห้าร้อย โอเค จะได้เงินเยอะขึ้น เลือดเยอะแฮะตัวนี้ เดินช้าก็จริง เฮ้ย นักวิทยาศาสตร์ work นะ ยิงค้างไว้เลยอ่ะ เราก็มีนะฮะ ห้าพัน อัปเกรดอีก สองพันห้าร้อย เอ้า อัปเกรดไม่ได้ อ๋อ อัปเกรด หกพัน ดูผิด อย่างนั้นผมทำเพิ่มอีกหนึ่งอันดีกว่า เฮ้ย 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 ตัวนี้เลือดเยอะ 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 หมดยัง หมดแล้ว โอเค ไปเร็ว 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 อัปเกรดได้ไหม snipe ห้าพัน โอเค อัปเกรดไป โอ้โห เป็นไงนี่ ดีมากดีมากยิงเร็วๆหน่อยครับ มันเริ่มมาเยอะแล้วมันเริ่มมาเยอะแล้วนะ wave ที่แปดเองมีกี่ wave เนี่ย เพื่อนมาช่วยยิงตรงนี้หน่อยเร็ว เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน ฮัลโหล Hello friend ไม่น่าจะทันตรงนี้อัปเกรดปืนแล้วกันเออ โอ้ยสองหมื่นบ้าจริงวางสักตัวแล้วกันตรงนี้อะมาช่วยยิงหน่อย อัปเกรดไปด้วย เพื่อนไม่ยอมมาช่วยยิงเนี่ยตัวเนี้ยไม่งั้นทันไปแล้ว ตัวถึกเริ่มมาเยอะแล้วอะ snipe อีกตัวแล้วกันนี้อัปเกรดไป อืม อ่ะ ผมว่าตรงนี้ควรจะวางอีกตัวหนึ่งนะ ตรงนี้ อัปเกรดไป โอเค โอ้ ไปดูข้างหน้าหน่อย โอ้โหเฮ้ยเพื่อนได้วางบ้างไหมเนี่ยข้างหน้า เพื่อนไปไหนแล้วเอาเพื่อนออกไปแล้วเหรอ เอาเพื่อนออกไปแล้วถึงว่าล่ะ โถเอ้ย ปล่อยให้เดียวดายอยู่คนเดียว <laughs> ทนายมาช่วยหน่อย เออ คือข้างหน้าไม่มีของเพื่อนเลยไงตรงนี้ ถ้าช่วยกันวางก็น่าจะสกัดได้อยู่ตรงนี้ นี่ไม่มีเลยฮะโล่งเตียนเลย เพื่อนวางไปกี่ตัวเนี่ยวางไปตัวเดียวเองอะ เรียบร้อยอ่ะอัปเกรดอันนี้หน่อย เกรด นี่ รัวรัว เรียบร้อย มันมาทางไหนทางนี้ดิ โอเควางนี้ก่อนเลยตัวหนึ่ง อ่ะฮะอัปเกรดยังไม่ได้ ปืนโอเค เพื่อนไม่วางเหรอ เฮ้ย จะทิ้งไปอีกนะ อ่ะยืนนิ่งอย่างนั้นอย่าบอกว่าออกเกมอ๋อเพิ่งวาง อยู่ตั้งนานเพิ่งจะวาง นักวิทยาศาสตร์อัปเกรด ดีมาก snipe อัปเกรด โอเค โหวางหน้าถ้ำเลยเหรอ มันจะได้เหรอตรงนั้น บ้านหาตัง หาเงินหาเงินหาเงิน วางไป อัปเกรด อ๋ออัปเกรดยังไม่ได้อีก wave แปด โอเคอัปเกรดแหล่งเงิน อัปเกรด snipe ไม่ได้ตังค์ไม่พอ นักวิทยาศาสตร์ แปดพันโอเคตังค์ไม่พอเหมือนกัน เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวตัวหัวแข็งเริ่มมามันจะเริ่มยากนะฮะ เพื่อนไปวางหน้าถ้ำหมดเลยแหล่งเงินอีกอันนึง วางไปแหล่งเงิน จะได้เงินเยอะๆอัปเกรดไป แทบไม่ต้องผ่านมาตรงนี้เลย สบายๆเลยตรงนี้ นักวิทยาศาสตร์มา เฮ้ยอันนี้ดีกว่า รัวเลยอันนี้ อ่าฮะ อัปเกรด หมื่นห้าพัน โอเคไม่เป็นไร มันเริ่มมาแล้วฮะมันเริ่มมากันเยอะแล้ว เริ่มมากันเยอะแล้วเริ่มมากันเยอะแล้ว จัดการไปเพื่อนเดี๋ยวไปอัพตรงนี้ก่อน นักวิทยาศาสตร์อัพเท่าไหร่ หมื่นแปดพัน ไม่พอ หมื่นแปดพัน โอเคนักวิทยาศาสตร์ ขั้นสูง <laughs> เต็มที่เต็มที่ เงินเข้าอีกโอเค นักวิทยาศาสตร์อีกคนแล้วกันตรงนี้ มา อัปเกรดได้ยัง สามพันห้าโอเคครับ ไม่รอดไม่รอดเจอรุมตรงนี้ ลุมไปลุมไปลุมไป อัพได้ยังตรงนี้ ได้แล้วอัพไปเลย สวย อ่ะ อัปเกรดบ้านก่อนบ้านหาเงิน อ่ะ ขั้นสุดหรือยัง ยัง เว็บสิบเจ็ดนะครับไปได้สวยห้ารอบนี้ มันน่าจะ easy ด้วยแหละ snipe อัปเกรดหน่อย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยิงไกลมากเลยนะทหาร ผมว่าผมต้องวางเพิ่มตรงนี้ฮะ นักวิทยาศาสตร์แล้วกัน ช่วยกันชาร์จ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่รอด snipe ตรงนี้สักตัวหนึ่ง อ่ะ อัปเกรดปืนก่อน อ่ะ ทีละสามสิบ โอเคเรียบร้อย วู้ สี่พันแปด บอสมาอีกแล้วบอสมาอีกแล้ว ลากไปเลยเพื่อนลากยาวไปเลยนี่อัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้จัดไปเลย ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน นะฮะ ตังหมดแล้ว ช่วยยิงตัวนี้ โอเคขอบคุณมากนะวิทยาศาสตร์พวกนายเก่งมากแมมมอสมาผมต้องวางเพิ่มใช่ไหมเนี่ย อ่ะ อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดไม่ได้แล้วตังหมดแล้ว โอ้โห เลือดหกหมื่นกว่า บอสใช่ไหมเนี่ยบอสใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ย น่าจะต้องสู้เองอย่างเดียวแล้วล่ะเพื่อน ไม่น่ารอด มียี่สิบ wave เหรอ อ่ะ เอช พี ลดเท่าไหร่ ห้าสิบไหม โอ้ แพ้เลยเหรอ อ้าว ตัวเดียว เอช พี ร้อยหนึ่งเลยเหรอ เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือใหม่แล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอบหน้ามาแบบโซโล่แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ